และนอกจากการแจกเมล็ดพันธุ์พืชรวมไปถึงพันธุ์ไม้กล้าแล้วนะคะกองทัพบกยังได้จัดโครงการแจกจ่ายจักรยานให้กับโรงเรียนในโครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานโรงเรียนที่อยู่ในโครงการตามแนวชายแดนและห่างไกลโดยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบห้า ได้ทำการแจกจ่ายรถจักรยานให้กับโรงเรียนและนักเรียนที่ตั้งอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของกองร้อยทหารพรานที่ สามห้าศูนย์หก ณ โรงเรียนบ้านแม่สลิดหลวงวิทยาจำนวน หก คันและโรงเรียนบ้านแม่ระเมิงจำนวน หก คันที่ตำบลแม่สอง อำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก โดยทั้งสองโรงเรียนเป็นโรงเรียนนำร่องเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกให้กับนักเรียนได้เดินทางมาเรียนพร้อมอีกทางช่วยประหยัดเวลาในการเดินทางมาในวันหยุดเพื่อที่จะมาดูแปลงเกษตรเลี้ยงสัตว์รดน้ำต้นไม้ ทางคณะครูพ่อแม่ผู้ปกครองได้ขอบคุณกองทัพบกและหน่วยทหารในพื้นที่ที่จัดกิจกรรมนำจักรยานมาแจกจ่ายให้กับเด็กนักเรียนในครั้งนี้ค่ะ
หนูรู้สึกดีใจมากๆที่พวกพี่ๆมอบจักรยานใช้ในการเดินทางกลับ หนูจะตั้งใจเรียน อนาคตหนูจะเป็นทหารเหมือนพวกพี่ๆ กลับมารับใช้ชาติ ขอบคุณค่ะ
ดิฉันรู้สึกดีใจจริงๆที่คุณพี่ๆทหารได้นำจักรยานมามอบให้กับพวกหนูได้ขี่กลับบ้าน และมาโรงเรียน ขอบคุณพี่ๆทหารมาก หนูจะตั้งใจเรียน และเป็นเด็กดีของชาติ ขอบคุณค่ะ